1 วันพาลูกสาวไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์การแพทย์ศิริราช ลูกสาวคนอื่นอยากเที่ยวห้าง ลูกสาวฉันอยากไปดูอาจารย์ใหญ่จริงๆแล้วแม่นางก็ชอบด้วยแหละ
แต่
ตัวฉันเองฉันก็ชอบไปดูแบบนี้ ซึ่งตึกที่เราไปนะ ก็จะเป็นตึกอดุลเขาเรียกกันว่าตึกอดุล อันนี้เราก็เดินเข้ามาตามที่พี่รปภเขาบอกว่าให้เดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็แยกที่3เลี้ยวขวาเข้ามา ฝั่งซ้ายมือที่เห็นนี้ก็จะเป็นแบบเป็นห้องเก็บศพ เป็นห้องแบบจุดรับศพแล้วเราก็เดินอ้อมมาจนถึงหน้าตึกนะ นี่ก็คือตึกอดุลเดชวิกรมก่อนทางขึ้นนี้เราจะต้องแลกบัตรประชาชนไว้ก่อนนะ1ใบ
ซึ่ง
แล้วเราก็ขึ้นมาเพื่อที่จะซื้อบัตร เพราะว่าพิพิธภัณฑ์อยู่ชั้น2นี่ก็จะเป็นรถโบราณเขาก็จะตั้งไว้อย่างนี้ วันที่เราไปก็คือเป็นวันจันทร์นะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นนี่เลยพิพิธภัณฑ์การแพทย์ศิริราชก็ซื้อบัตรตรงนี้ใบละ 25 บาทเท่านั้นเอง เพราะว่าเราเลือกไปแค่2ตึก หลังจากนี้เราก็ถ่ายไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าข้างในเขาไม่ได้ให้บันทึกภาพใดๆทั้งสิ้นเสร็จจากตึกนี้นะ
พอ
เราก็จะไปกันต่อที่ตึกที่2ที่เราจะไปก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ตึกนี้เขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์2ชั้นก็คือชั้น2กับชั้น3ก็จะเป็นกายวิภาคคลองดอน ประมาณนี้ เข้าไปก็ใช้ตั๋วใบเมื่อกี้นะคะ ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ดู เขาก็จะให้เรา ไปฝากสัมภาระก่อน แล้วก็ขึ้นมาชั้นที่2 ได้เลยเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้บันทึกภาพนะคะ
ซึ่งตอน
เราก็เลย จะพูดถึงว่าเป็นร่างอาจารย์ใหญ่ที่เขาวางไว้ แล้วก็ จะมีการบรรยายข้อมูลประมาณว่า1ร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็สำหรับนักศึกษาแพทย์4คน แล้วเราก็ไปต่อกันชั้นที่3 ชั้นที่3ก็เหมือนกัน คือเราเก็บภาพมาไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรเลย
แต่
โซนชั้นนี้จัดแสดงเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ก็คือจะเยอะกว่า จะมีทั้งพวกแบบโครงกระดูกหรือว่าแม้แต่พวกชิ้นส่วนร่างกายตามแบบเส้นต่างๆที่เขาทำไว้เพื่อให้นักศึกษาแพทย์ ศึกษาอะไรแบบนี้ก็คือจะเยอะเยอะกว่าชั้น2คือแบบมีทั้งร่างเลยอย่างเงี้ย ชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วเราก็ไปวังหลังกันต่อออกมาจาก หลังโรงพยาบาลก็คือตรงฝั่งนี้มันจะเป็นแบบฝั่งท่าน้ำเลย ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่เรามาวังหลังนะ ครั้งแรกก็คือนานแล้วอะตั้งแต่เนทเด็กๆก็เป็น10ปีแล้ว ตอนนั้นมาก็คือยังไม่ได้เป็นแบบบรรยากาศแบบนี้แต่ คนเดินน้อยกว่า เมื่อตอนนั้นนะตอนนี้คือคนไม่ค่อยเยอะ อาจเป็นเพราะว่าที่เรามามันเป็นวันจันทร์หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ว่าของที่ขายในซอยก็ปกติเพียงแต่คนเดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ และที่เวลาที่เรามานี่ก็คือประมาณบ่ายโมงกว่าๆประมาณเนี้ย พอเสร็จแล้วก็เลยมานั่งลองกินซูชิวังหลังเห็นเขาบอกอร่อย ไม่เคยมากินเหมือนกันราคาคำนึงก็เริ่มต้นเพียง5บาท10บาทประมาณนี้ก็ถือว่าราคาไม่แพงมากกินได้
รา
2แม่ลูกก็จัดกันไปคนละ 4-5 คำ ก็เพราะว่าตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าวไง ก็ฉ่ำๆกันไป เนทเขาก็ชอบกินแบบพวกไข่กุ้งไข่ปลาอะไรแบบนี้ เห็นลูกยิ้มมันก็ดีใจอะน้องคนเรา นานๆทีนางอยากจะออกจากบ้านทีก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงลูกอยากออกจากบ้าน แต่ออกจากบ้านมาทั้งทีก็คือมาดูอาจารย์ใหญ่ ลูกฉันมาดูอาจารย์ใหญ่ พอกินเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นกันสักแป๊บหนึ่งก็มาถึงบ้านเตาอบเป็นร้านขนมแบบบราวนี่ เห็นว่าเป็นร้านดังมากด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อบราวนี่เลยนะ เนทอยากกินมาการอง คือราคาเขาก็แบบบราวนี่รู้สึกจะ10 บาทหรือ12 บาทไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าเขาก็จะมีขนมอย่างอื่นขายด้วย แต่คือที่เดินเข้ามาในร้านนี้ก็คือเนทอยากกินมาการองชิ้นละ5 บาทน่ารักนะ ราคาก็น่ารักชิ้นก็แบบพอดีคำอะไรเงี้ย ไม่แพงมาก ก็คือมีแบบซื้อ12ชิ้นแถมเท่าไหร่ แถม1ชิ้น ก็จะมีหลายรสสีสันก็น่ากินดี ก็หยิบตามใจได้เลย หรือว่าจะแบบหยิบแบบที่เขาเป็นกล่องแพ็คไว้ให้แล้วก็ได้ ก็เนี่ยชิ้นละ5 บาท น่ารักน่ารักชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปปิดจบที่ไดฟูกุก็ชิ้นละ15 บาท 20 บาทประมาณนี้ นางก็คิดถึงพี่ชาย พี่ชายเขาชอบกิน ซื้อไปฝากพี่นนท์หยิบ2อัน น่ารักมาก